สวัสดีครับผมฮารุนบังมัดคลองตันครับ
หรือว่ามนัสชัยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
นี่133
วันเช้ามาเกินเท่าไหร่
.8
สบายผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ที่เดิมนะกี่วันซ้อมมา
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าได้
ร่างกายเข้าที่เข้าทางมันยังเนี้ย ฝึกกันนะหลังจากกลับมาเราชกมากี่ไฟต์แล้ว
3 ไฟต์
3 ไฟต์นะล่าสุดเราชกมาที่นี่ไหม เป็นไงผลงานวันนั้น
ชนะ
ร้อยเท่าไหร่
134
โอ้นี่โหลดลงมาหน่อยอันไหนดีกว่า34กับ33นี่
ก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้ๆเคียงกันนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
166
น้ำหนักปล่อย
หน้าปล่อย65
ๆเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ได้ครบเครื่องครับ
เห็นไหมเพชรศิริชัยนี่เขายังไง
บูครับ
บูแต่เราน่าจะเตี้ยวเขาหน่อยนะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวรอถ่ายรูปไว้นะ อ่ะเราคนจากจังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยกูเอกวันนี้
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ครับผมเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง
เพชรศรีชัยเดชเพชรสีทองตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่
พีเคครับ
กี่ไฟต์แล้ว
สองสามไปฮะ
2-3 ไฟต์ไฟต์ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
โอตโก
เป็นไงวันนั้น
ชนะนอกยกสองยกสาม
ชนะใครวันนั้น
ฟ้าขนอง
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
130
วันนี้ร้อย
33
อันไหนดีกว่านี่
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าอันนี้มันโหลดไปใช่ไหม
ใช่
เราเช้ามาเกินไหม
เกินจุดหนึ่งครับ
สบายสบายสูงเท่าไหร่ความสูง
ประมาณ173ได้
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ65 66
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
24
มาอยู่บีเคในร่างคู่ป้องคู่ซ้อมมันเยอะนะ
โอ้เยอะครับ
หลากหลาย
เจอแต่ มีแต่ตัวดัง
แล้วจะเจอฮารุนนี่เราเคยชกเขาไหม
ๆไม่เคย
เขาก็ชกมานานเลยนะ
ครับ
เราได้สูงนะ เขามีอะไรบ้างที่เราเห็นเวลา
มีแข้ง
แข่งแล้วก็เดินนะ
เดิน
ของเรานี่ต้องใช้จังหวะด้วยไง
แรกเลยตอนนี้
แลกเลยแลกเลยนะวันนี้นะเอางั้นเลยเหรอ
ใช่
เสียแขกสั่งเลยวันนี้เอา ชนะมากี่ไฟต์3 ไฟต์หลัง
ลมมันนอกนะ
รวมหมดชนะหมดไหม3 ไฟต์หลังเนี่ย
ชนะนอกหมดเลย
โอเควันนี้ร่างกายคิดว่ายังไง ปึ๊ก
ดีครับ
ดีนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยลูกหลานจากจังหวัด
ชาวอุบลครับช่วยเชียร์นะครับนี้มาเอาชัยชนะครับ
ฝากเลย นี่เพชรศรีชัยครับโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ